นี่
อะไรเอ่ย
มันเป็นโซนแบบสวนสนุกร้างอันเนี้ย
โอ้โหชัดเลย
ชอบเจอในฉากกับพวกวิวแบบหนังผีอ่ะ
พวกหนังฆาตกรรมอะ
เกิดคำถาม
เมื่อกี้เหมือนมีคนเดินตามเราปะครับ
เฮ้ยนี่ชอบหนังฆาตกรรมอ่ะ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้ครับช่อง 108Life ครับพี่อิงออกมาเปิดคลิปคนเดียวนะเพราะว่าแม่เฟิร์นเขาอยู่กับน้องเฟลินนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่พัทยา ก็คือมันมีกระแสไวรัลอยู่นิดนึงนะฮะก็คือว่า เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มีสัตว์อยู่เรียกว่าสวนสัตว์นั่นเองนั่นคือที่นี่ฮะ Swiss Sheep Farm พัทยาครับผมที่นี่ครับเขาบอกว่าตอนนี้คือเป็นสวนสัตว์ที่ร้างแล้ว และไม่มีคน มาสักเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็น สถานที่หนึ่งที่น่าสงสารมากแต่ว่าสัตว์ยังอยู่นะครับแล้วก็สัตว์หลายๆตัวเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยก็เหมือนกับมีคนเอาอาหารมาให้วันนี้เราเตรียมอาหารมาให้ด้วยแล้วก็ เราเข้าไปดูในสวนสัตว์กันว่าความหลอนเป็นยังไงหลอนขนาดไหนเห็นคนบอกหลอนมากเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนเข้าไปดูนะฮะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง 108Life แล้วก็เข้าไปดูกันไปฮะ ก็ร้างสมชื่อนะ เพราะว่า ไม่มีอะไรเลยอะละหญ้ารกแล้วก็ ในส่วนของโรงแรมหรืออะไรใดๆ ก็ยังดูรกอยู่แล้วก็ตรงนี้เหมือนเคยเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นพระพรหมหรือเปล่าพระภูมิพระพรหม เก่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมพี่ไม่แน่ใจว่าเขามีที่สวนผึ้งด้วยหรือเปล่านะแต่ที่พัทยาเนี่ยตอนนี้ สภาพเป็นอย่างนี้เลยฮะ เฮ้ย ร้างอย่างที่ หลายๆคนบอกกันเลยครับแล้วเรามาวันธรรมดาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีรถ ไม่มีคน ที่สำคัญไม่มีสัตว์ด้วย <laughs> น่าอยู่ข้างในนะแต่ข้างในมันเคยเป็น hotel นะฮะเป็นโรงแรมมาก่อนนะฮะแม่ๆตรงนี้สมัยก่อนนะพี่จำได้นะพี่เคยมานะ Horse Farm ตรงนี้คือเป็นม้าแคระ อ๋อ นี่ ด้านนี้ก็ร้างจริงๆครับ ร้างแบบร้างเลยอ่ะ
สะอาดอยู่นะ
ก็อันนั้นมันร้างธรรมดาใช่แล้วตรงห้องพักนี่เขาปิดหรือเปล่าฮะ
ล้างเลย อ้าวเหรอ ก็ลองไปพักไหมล่ะ
สักคืนไหมล่ะ ก็มีคนอยู่บ้างนะครับแต่ว่า ก็เรียกได้ว่าหลอมแหลมนะ
คนหรือเปล่าพี่อิง
คนเอาจริงมาคราวนี้ก็ไม่ได้มาเพื่อว่าจะทำให้มันดูหลอนอะไรขนาดไหนนะแต่ว่าเสียงของคลิปนี้มันก็ดูหลอนอยู่ฮะ Sweet Sheep Farm 2015 ฮะ ปีนี้ 2024 9 ปีแล้วเหรอ
เข้าไปได้หรือเปล่าเขาปิดไหมพ่อ
เข้าได้สิฮะ
อ๋อเข้าทางอื่นเหรอ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข้าได้ไหม ไป
นี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะ เฟลินพร้อมไหมครับทีมพวกเราวันนี้นะคะ มีเฟลินมีแม่แม่คุณตา คุณยาย ก็มีพ่อพ่อนะคะ วันนี้นะ เราจะมาให้อาหารสัตว์กันค่ะเฟลิน เฟลินเคยเห็นสัตว์ตัวอื่นนอกจากตัวเองในกระจกไหมเฮ้ยวันนั้นเคยเห็นปลาแล้วนี่ใช่ปะครั้งนี้มันไม่ใช่สวนสัตว์ธรรมดานะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสวนสัตว์ร้างนะคะเฟลินดีไหมลูก มาถึงวันแรกก็เที่ยวสวนสัตว์ร้างเลย หน้าตา อยากเที่ยวไหมสวนสัตว์ร้างเนี่ย นะ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ลืมบอกนะว่าเรามาเที่ยวสวนสัตว์ร้างทุกคนเราก็ต้องเตรียมนี่ผักมานะคะ ถั่วฝักยาว ผักบุ้งไม่ทำเย็นตาโฟนะ แล้วก็นี่มีแครอทมีอะไรอยู่ในนี้นะ ที่นี่นะคะเป็น Sweet Sheep Farm ที่พัทยานะทุกคนจริงก็อยู่แถวเขาชีจันนะ ตอนนี้เขาก็ฮิตหมูเด้งกันใช่ไหมถ้าเราขี้เกียจจะไปต่อแถวคิวยาวใช่ปะเราก็แบ่งเวลามาตรงนี้ก็ได้เที่ยวหมูเด้งเสร็จแล้วมาตรงนี้ต่อก็ได้นะคะ บรรยากาศก็คือร้างมากนะจริงๆมันมีมาหลายปีมากๆนะเราก็เคยมานะตอนนั้นก็คือยังไม่ร้างเนาะแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยมานะทุกคนแต่ตอนนี้คือมันร้างแล้วมันก็ปิดตัวนะและที่เรามาเนี่ยจริงๆเขาเปิดให้เข้าทุกคนเปิดให้เข้าฟรีเลยนะเอาผักผลไม้อะไรเงี้ยมาให้สัตว์ในนั้นอ่ะแบบในสวนสัตว์อ่ะกินอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะ เอาจริงๆมันก็ ร้างว่ะ ดูดิ มันก็ไม่ได้รกรุงรังขนาดนั้นนะทุกคนนี่ก็มีน้ำนอง ลำธารไหลเย็นค่ะเฟลิน <laughs> ดีไหมใครเคยมาทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยนะว่าตอนนั้นที่มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะเฮ้ยเราเจอสัตว์แล้วเฟลินนู่นค่ะ เราเจอแล้วเฮ้ยทุกคนเฟลินทำหน้าให้มันมันๆหน่อยลูกเฮ้ยมีแกะ นี่ค่ะนี่ทุกคนความหลอนจ้ะ ตุ๊กตามีเจอตอนคืนช็อกทุกคนนี่ค่ะเรามาเจอแกะแล้วเฟลิน Sweet Sheep Farm ก็ต้องมีแกะค่ะ เกิดคำถาม
เมื่อกี้เหมือนมีคนเดินตามเราปะครับ
นี่ค่ะ
ผมแอบหลอน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณที่ยังยืนอยู่
เอาละพ่อ รู้สึกว่ามีคนเดินตามซึ่งเขามีคนเดินตามจริงค่ะมีคนพ่อนึกว่าโดนเขาแหละ ก็ตรงนี้นะเป็นแกะทุกคนนี่ จริงๆก็รกขนาดนั้นไหมมันไม่ได้รกขนาดนั้นแต่ก็รกแหละถ้าเปรียบแล้วเนาะแต่ก็โอเคนะเราว่าโอเคมันก็ดูไม่ได้มีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรมากเป็นไงคะเป็นไงคะลูก
แกะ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 
แกะ
เอาลองให้อาหารอะไรมันหน่อยไหมฮะแกะกินอะไรครับ
เมื่อกี้ นี่เมื่อกี้เขาก็เกิดคำถามกันว่าแกะกินอะไร
แกะกินอะไร
แกะกินอะไรทุกคน เฟลินแกะกินอะไรคะ
เราแกะกันเลยไหมเผื่อมันจะกิน
อ่ะเราลองดูไหมเราแกะเราเอาถั่วฝักยาวไหมแกะมันไม่กัดนะ
แกะไม่กัดครับ
คุณยายกลัวแกะกัดทุกคน ไม่ก็ลองเรียกดู
อ่ะลองเรียกลองเรียก
อ่ะคุณยายสงสัยแกะเรียกยังไง อ่ะแม่ลองดู
เรียกไงแกะเงี้ย
คนเก่ง
นั่นไง
คนเก่ง
พอกันเลย
เราเคยไปเที่ยวฟาร์มแกะนะเราไม่เคยต้องเรียกทุกคนคือเขามาเองอ่ะเฮ้ยเพียบเลยทุกคนนี่ เนี่ยเคี้ยวกันอยู่เนี่ย มัมมัมค่ะอันนี้แพะค่ะเราเตรียมผักเตรียมผลไม้มาเตรียมมาได้ทุกคนแต่ว่าอย่าให้นะคะเพราะเมื่อกี้พี่เจอเจ้าหน้าที่เนาะเขาบอกว่าน้องๆสัตว์พวกนี้คือเขากินหญ้าได้อย่างเดียวสมมติเขากินแครอทใช่ปะเขาจะกินได้แค่แบบว่า3กิโลต่อ1ตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้พอเขากินแล้วเขาจะท้องอืดท้องเสียซึ่งมันทำให้เขาป่วยทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเตรียมมาแล้วนะก็ไม่เป็นไรทุกคนฝากเขา
เขามีศูนย์เพาะเลี้ยงอยู่
เดี๋ยวเขาเอาให้เองไม่เป็นไรไม่เสียของทุกคนแล้วก็อย่างเช่น
ไม่เสียของไม่
Apple เมื่อกี้พี่ถามว่า Apple เนี่ยก็คือม้ากินได้ไหมคือม้ากินได้ทุกคนแต่ว่าต้องเอาเม็ดออกเราเพิ่งรู้นะว่าม้าเนี่ยก็คือกินเม็ด
อ๋อ
Apple ไม่ได้
ไม่ได้นะ
แต่พี่กินได้นะ
แต่พี่กินได้นะ
<laughs> เธอไม่ใช่ม้า
พี่น่าจะโตในท้องไปหลายตัวเลยไม่เป็นไรทุกคนก็คืออันนี้บอกว่าเป็นความรู้คือเขาไม่ได้ห้ามซื้อมาได้ทุกคนก็เอาเป็นแครอทละกันเนาะเพราะว่าผักอื่นๆเราก็ไม่แน่ใจเพราะน้องเขากินไม่ได้ท้องอืดใช่ปะแต่มาถึงปุ๊บก็คือให้ฝากที่เจ้าหน้าที่เขาไว้ละกันทุกคนเฟลินค่ะ อียอรู้จักอียอไหม รู้จักอียอไหมมองอียอนี่อียอค่ะเฟลินค่ะนี่คือลาค่ะลูก
โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาของไป
ไปฝากเขาอาหารนะคะ
ฝากเขา โอเคครับ
มาค่ะพ่อ เรามอบผักไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวน้องๆเขาเอาไปให้นะคะ
ตามจริงเราก็อยากให้มาอุดหนุนของในฟาร์มเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ไปซื้ออาหารให้เขา
อ๋
อ๋
เป็นอาหารเม็ด
อ
อ
กระสอบอะค่ะทุกเดือน
โอ
นี่นี่นี่
้นี่
นี่
แต่ถ้านักท่องเที่ยวบางคนอยากนำเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้ห้าม
มีจำหน่าย
ใช่ใช่ที่เนี่ยคือเขามีผักขายนะ
ก็ อย่างใครเช้ามาจะซื้อกับข้าวเงี้ยที่นี่เขามีผักขายนะไม่ใช่เหรอ
<laughs> ที่ไม่ใช่ตลาด
พี่แนะนำว่าให้มาซื้อที่เขาเพราะว่าเขาจะรู้ว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยเขาทานอะไรบ้างเขาจะได้ไม่ใช่ว่า
ทานอะไร ถูกกับอะไรไม่แพ้ไม่อืดอะไรอย่างนี้
ใช่ แบบบางตัวกินนั่นไม่กินนี่อะไรเงี้ยก็ซื้อกับเขาอะแล้วก็รายได้ก็คือจะได้ซื้ออาหารเป็นกระสอบกระสอบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะแปลเปลี่ยนความหวังดีให้สุขภาพดีด้วยครับ
ใช่ใช่พี่ว่าเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วก็ซีเรียสมากเขาบอกมาว่า มีลาในสวนสัตว์ของเขาเนี่ยตายไป1ตัวทุกคนเพราะว่าท้องอืดเพราะว่า มีนักท่องเที่ยวแอบให้ขนมปังทุกคน คืออันนี้มันต้องเป็นเรื่องที่จริงจังนะทุกคน เราคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราอยากจะให้จะดูซิว่าเขากินแล้วเป็นยังไง มันไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าการที่เราจะเอาอะไรให้สัตว์กินเราต้องดูว่าเขากินหรือเปล่า เรากินแล้วมันเป็นพิษหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลองดูก็ได้ มันเป็นเรื่องจริงจังทุกคน เพราะว่ามันเป็นเรื่องแก่ชีวิตของสัตว์ของอะไรเลยเนาะ คืออยากให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎนะคะ ถ้าเขาไม่ให้เอาอะไรเข้ามาหรือว่าเขาไม่ให้อะไรกินเนี่ย คือทุกคนอย่าเอาอะไรแปลกๆไปให้กินใช่ไหมคะเฟลินรู้ไหมคะ มาเที่ยวได้ต้องทำตามกฎนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าพบปะแฟนคลับทุกคน แฟนคลับเจอพี่เราจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่เล่นแบบแม่มะลิค่ะพี่อาจจะอ้วนนิดนึงพี่ก็โทษลูกไปเนาะจริงๆคนอื่นเขาท้องเขาก็ไม่อ้วนนะคะ
ขอโทษลูกไป
ลูกใช่ไหมคะ
แล้วดูมองงงเลย
น้องพี่เขาล่ะคะไปนะคะแล้วเดินไปกันต่อค่ะ
ไปกันต่อค่ะจริงๆแล้วเขามีโรงแรมหลายๆคนยังมาพักโรงแรมกันอยู่เลย
ไปค่ะ แล้วโรงแรมอ๋อโรงแรมพักได้เหรอ
พักได้ครับก็คือโอ้โห
สวยมาก
โอ้แจ๋วเลยฮะ ระวังร่องนะครับ
สวยมากนะทุกคนเฮ้ยตอนที่เขาเปิดกิจการดีอยู่อะเราไม่เคยเดินเข้ามาถึงตรงนี้นะทุกคน
ใช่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 
นี่มันสวยมากทุกคน ใช่ไหมคะเฟลิน
ยุโรปจัด
เฟลินเป็นไงบ้างลูก
European style โอ้โหตรงนี้สวยมากฮะ
โอ้มีทุเรียนด้วยที่เขาสร้างสวยมากนะจริงๆพี่เป็นคนชอบอะไรสไตล์แบบประเภทเนี้ยแบบน่ารักน่ารักอะเด็กๆคือบ้าเทพนิยายไงทุกคนมันก็เลย
หลุมนะครับแม่
จะชอบประมาณนี้
หลุมนะครับเฮ้ยมีม้านอกคอกเขาเรียกนอกคอกของแท้เนาะ
คนนอกคอกนอกคอก พี่ชอบลามากเลยทุกคนพี่ว่าลา
อ่ะทำไมอะฮะเราเจอเพิ่งเจอกันเองนะฮะ
ขี้เกียจทำงานดีป่ะลา
ลาแล้ว <laughs> ลาไปก่อน
ไม่ พี่ชอบมากเลยพี่ว่าเขาน่ารักอ่ะเขาเหมือนตุ๊กตาทุกคน โอ้ยน่ารักมาก
นี่ถ้า
ปุกปุย
ถ้าได้จับตัวเขาคงดีแต่อย่าจับนะทุกคนนะเพราะเดี๋ยวเขาป่วยนะครับผม
ดูนุ่มๆใช่บางทีมืออะไรเงี้ยก็อย่าไปให้เขาเลียนะทุกคนเพราะเขาจะท้องเสียได้นะคะ อาการเฟลินคือตอนนี้เขา6 เดือนใช่ปะเด็ก6 เดือนคือพามาเที่ยวอ่ะโอเคเขาอาจจะยังไม่รู้จักสัตว์อะไรมากมายนะทุกคนจริงๆการที่แบบว่าเด็กที่จะตื่นเต้นเวลาไปเที่ยวแบบไปเที่ยวสวนสัตว์อะไรเงี้ยก็จะประมาณสักขวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะวิดวายหน่อยแต่ว่าการที่เราพาลูกเราเนี่ยออกมาข้างนอกอ่ะคือได้แบบว่าอากาศอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีร้อนมีลมหรือว่ามีกลิ่นหรือว่ามีเสียงหรือว่าเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมันเป็นการกระตุ้นพัฒนาการเขาอย่างหนึ่งนะคะแนะนำว่าถ้ามีเวลาทุกคนแค่เดินออกไปนอกบ้านอะชิลๆให้เขาแบบสัมผัสธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะให้หลากหลายนะคะมันก็กระตุ้นพัฒนาการได้นะ
Donkey House ก็ เอาจริงๆแล้วคือเหมือนกับ เขายังไม่ได้ปิดกิจการนะทุกคนนะ
ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยที่มันเป็นโซนที่เขาเลี้ยงสัตว์จริงๆอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
อืม
คือมันรู้สึกแบบมันก็ cozy นะทุกคน
อืม
พี่ว่าแบบว่ามาตอนที่เขาคึกคืนอ่ะมันก็คงมีสีสันมีอะไรแต่มาแบบเนี้ยพี่รู้สึกมันก็ดูอบอุ่นไปอีกแบบนึงอะเมื่อกี้แวะกินข้าวเขาบอกว่าจริงๆช่วงก่อนหน้านี้ก็คือฝนตกทุกวันแต่ว่าช่วงเนี้ยไม่กลางวันไม่ตกแล้วไปตกตอนเย็นแล้วลมหนาวเริ่มมา
เพิ่งมรสุมไป อืม อืม
เราเจอ ปุ้ม
อุ้ยหุ่นไล่กาป่ะฮะ
น่ารักเนาะ พ่อลองมาสักแบบ6 โมงเย็นน่ะ
ก็เนี่ยเดินมาเนี่ย มีอยู่กี่ครอบครัวเนี่ยหนึ่งครอบครัวท้วนเลย
เออจริง
คนอื่นกลับไปหมดละ
หุยทุกคน นี่
อะไรเอ่ย
มันเป็นโซนแบบสวนสนุกร้างอันเนี้ย
โอ้โหชัดเลย
ชอบเจอในฉากกับพวกวิวแบบหนังผีอ่ะ
พวกหนังฆาตกรรมอะ
เฮ้ยฮาโลวีนพอดีเลยเออจริงแนะนำนะคะว่าที่เนี่ยน่าจัดกิจกรรมฮาโลวีนนะทุกคน
เออจริงๆฮาโลวีนน่าทำน่าทำจริง
น่าทำนะไหนๆมันก็ผู้บริหารลองพิจารณาไอเดียของพวกเรานะคะและจ้างพวกเรามาก็ได้นะคะ
เออจ้างมาเป็นครีเอทีฟ
มีติดต่อไลน์ AE อยู่ข้างหลังคลิปนะคะเฮ้ยนี่พ่อ
เออเขาตั้งใจให้โหดหรือเปล่า
เออนั่นสิเขาก็คงแบบเข้าธีมไปเลย
โห
คุกกี้รัน
คือจริงจังอะ เหมือนเดินเขาเรียกอะไรนะเดินลุยบ้านผีอะ ชัดๆอะ
เออ
และนี่ก็คือน่าจะเป็นจุดที่แบบหลอนจัดอีกที่หนึ่ง
อืมจริง
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนงานแบบ
เออ
เหมือนสวนสนุกเป็น festival เนาะ
อืม
โห ก็เงียบงันนะบอกเลยทุกคนแล้วก็ นี่ครับไฮไลท์ของเราเลยฮะเอกลักษณ์ของชาติเลยฮะ
คือ
ชาติความสยองของเราเนี่ย ชิงช้าสวรรค์แบบสยอง ใครมานอนที่นี่สัก2 คืนน่าจะได้ดูอะไรสนุกสนุกกันนะฮะ เนี่ยฮะหลอนขนาดนี้หลอนจริง แล้วตอนนี้นะครับเราแยกกันเดินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเบบีเราจะร้อนเปล่าๆนะฮะโห คือ ได้เดินไปก็ขนลุกเหมือนกันนะทุกคนนะ เดินไปก็ขนลุกเหมือนกันนะ คือเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับ คือเสียงลมที่พาใบไม้พัด ไปมาครับ เราจะมาลองดูบางที่บางจุดกันนะครับอย่างในบ้านหลังนี้นะฮะ ก็ดูจะหลอนอยู่เหมือนกันนะ ลองดูนะ เหมือนลังอะไรก็ไม่รู้ครับ เหมือนน่ากลัวอยู่ครับ พี่กลัวด้วยไงข้างบนนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ บอกหน่อยได้ไหมคนดี อันนี้ ไม่ต้องตัดดูกันยาวๆไปเลยครับผม ดูกันไปยาวๆเลยฮะ โอ้โห เข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็พื้นก็น่ากลัวอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน เนี่ยเอาหนังมาปิด ข้างในก็แบบ ทรุดโทรมเนาะ มองไม่ค่อยเห็นละ แบบ ก็ดูทรุดโทรมอะ จริงๆที่เดินอยู่เนี่ยก็ <laughs> รู้สึกสยองสยองอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้คุ้นเคยสักทีเดียวนะฮะแต่ก็แปลกนะครับเขาจะมีน่าจะเป็น decorate นะครับเป็นเหมือนหนังมาปิดตามจุดต่างๆของหน้าต่างนะ อันนี้เป็น windmill ครับก็คือเหมือนชาวดัชอะเขาเรียกกังหันลมไหม เนี่ย กังหันลมเนาะ หัวในใต้กังหันลมก็จะมีที่ อยู่ใดๆ เป็นห้องแบบโล่งๆเหมือนมีแบบมูลสัตว์อยู่ อันนี้ก็ ให้ดูฮะข้างใน จริงๆเขาก็เหมือนกับเขาเก็บของไว้แหละ เขาเก็บของไว้เผื่อว่า วันใดวันหนึ่งเขาต้องใช้อีกนะ จริงๆเหมือนเริ่มมีนักเที่ยวมานะทุกคน ร้างหมดจริงๆนะ ก็มีฝรั่ง มาอยู่ เนี่ยแล้วอยู่ๆก็มีโรงม้า horse farm ม้า ม้า ม้าจ๋า มอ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  ม้าจ๋า กินไม่สนโลกเลยนี่ฮะ horse farm ก็ยังพอจะมีคนมาเที่ยวบ้างนะแต่ว่า เอาจริงก็น้อยแล้วล่ะ และนี่ครับก็คือทั้งหมด ของสวิชีฟาร์ม สวนสัตว์ร้างในวันนี้จะว่าร้างมากก็ไม่ขนาดนั้นแต่ทรุดโทรมไหมทรุดโทรม อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับแต่ว่า ก็เห็นตามนั้น แต่เขาก็ยัง ทำกิจการอยู่นะทุกคนนะ มาเที่ยวกันฟื้นฟูกันนะครับผม จากลากันไปด้วย น้องม้า ม้าผอมเชียว และอันนี้คือ ห้องน้ำจริงๆพี่ก็ทันห้องน้ำที่นี่นะเอาจริงๆนะ ก็ยังเป็นห้องน้ำที่แบบ ปิดตายไปแล้วอะครับ ห้องน้ำที่ปิดตายไปเลย ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารของ Sweet Sheep นะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่ได้ทำต่อณจุดนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปหาข้อมูลอื่นๆดูแล้วกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็เวลาประมาณนี้ฮะ เที่ยง 40 นาทีคนเริ่มเข้ามาพอสมควรเหมือนกันนะ ขอให้ กลับมาเป็นสวนสัตว์ที่สดชื่นเหมือนเดิมน้องๆ อ้วน อุดมสมบูรณ์กันนะครับผม ไปแล้วฮะสวีชีฟาร์มพัทยา